ข่าวแรกกับประเด็นร้อนของหนุ่มบิวกิ้นนะคะ หลังถูกพิธีกรชื่อดังกันกันตถาวรกระโดดถีบกลางรายการค่ะทำเอาแฟนๆหลายคนออกมาตั้งคำถามนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่คะ ออกมาเคลื่อนไหวปมดราม่าสำหรับหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์หลังมีคลิปว่อนโซเชียลถูกพิธีกรกันกันตถาวรกระโดดถีบกลางรายการค่ะ โดยบิวกิ้นโพสต์ Instagram เผยว่าขอโทษรายการและทีมงานรวมถึงหนุ่มกันที่ไม่ได้ตรวจสอบคลิปก่อนเผยแพร่ เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกฝ่ายนะคะ พร้อมทั้งบอกว่าการเป็นพี่ชายที่น่ารักเสมอ และทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด ต่อมาด้านพิธีกรหนุ่มกันได้อัดคลิปชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่าเป็นการเล่นกันระหว่างผมกับน้อง ต้องขอโทษน้องบิวกิ้น ถ้าทำเกินเกินไป หากไม่สมควรยอมรับผิดแบบลูกผู้ชาย และขออภัยน้องบิวกิ้น และทุกคนที่ทำให้ไม่สบายใจค่ะ